สวัสดีครับ รอครับรออกุณะกุไดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาดูห้องครัวครับ อยู่ขั้นตอนการ เอ่อเติมน้ำลงดินนะ เอฟ ซี ดินมันแน่นนะครับผม ก็ยังไม่ได้วางแบบนะ เอฟ ซี นะ อัดน้ำให้เต็มๆก่อนนะครับผม เดี๋ยว จะมาดูแผนงานนะแผนงานนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ ปล่อยน้ำลงไป เอฟ ซี นี่นะครับ ดินใหม่นะครับ เอฟ ซี ดินใหม่ แล้วก็ตีแบบนะครับตีแบบเทพื้นใช่ไหมซีแพคนะครับผมเทพื้นนะครับ แล้วก็จะก่อบล็อกขึ้นมาห้าก้อน เอฟ ซี ห้าก้อนครับเบื้องต้นก่อน ก่อบล็อกรอบตัวบ้านห้าก้อนนะครับผม นี่ ทำกันคุณตาสองคนครับสองคนนะครับ เอฟ ซี ก่อขึ้นมาห้าก้อนแล้วก็ ค่อยว่ากันครับต่อจากนั้นก็ค่อยว่ากันจะเป็นไม้ระแนงหรือว่าเป็นตะข่ายค่อยว่ากันนะครับผม เอาแผนแค่นี้ก่อนนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ดินยังไม่แน่นเลยพี่ พรุ่งนี้ได้วางแบบพรุ่งนี้วางแบบนี้วางแบบแล้วก็ หาไม้ไผ่ทำเป็นแทนไวเมดนะครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี ดินมันใหม่นะ เอฟ ซี ดินใหม่นะครับผม ก่อกำแพงขึ้นมา ตอนนี้นะกำแพง เทพื้นก่อนก็ก่อกำแพงขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีทำที่ล้างจานด้วย ทำที่ล้างถ้วยล้างจานนะผมเป็น ซิงค์อะซิงค์ล้างจานเลยสิไม่ต้องดูก่อนครับดูตอนต่อไปนะ เอฟ ซี ดูงบประมาณก่อนนะครับ แต่น่าน่าจะมีแหละนะครับผม อย่างใหญ่นะพี่นะนอนทำห้องนอนได้สบายเลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็เริ่มตีแบบ ตัดไม้ไผ่นะครับผม ผ่าไม้ไผ่ทำเป็นไวเมด
วางร่วมกับตัวมัน
กว้างยาวยาวหกเมตรเนาะยาวหกเมตรนะครับผม กว้างให้มากว้างสามสามสามเมตรห้าสิบบ่ กว้างนี่สามเมตรห้าสิบนะครับผมกว้างนี้ยาวนี่หกเมตรนะครับ หกเมตรอ่า ระหว่างช่องก็สามเมตร หกเมตร กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับผม อืมตัวหน้าก็ยื่นออกมาแปดสิบเซนครับผมแล้วก็เม็ดประมาณเม็ดเม็ดหนึ่งข้างหลังประมาณเม็ดเม็ดหนึ่ง ตัวตัวชายคาข้างหลังนะครับผม เสาดังนี่สูงว่าเท่าไหร่ ยี่ดังไหม อ่าเสาดังตัดเก้าสิบเซนนี่ เก้าสิบเซนเสาดังนะครับ ดังสูงจะดูสวยนะ เอฟ ซี นะ นี่ครับงามเป็นงามนะครับ เดี๋ยวติดตามเบื้องต้นต่อไปครับว่าสีเป็นยังไงนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือว่าแฟนคร่าวๆคือว่าเทพื้นนะครับผมแล้วก็ ก่อบล็อก อ่าห้าก้อนครับ เดี๋ยวประตูทางเข้าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังว่าจะติดตั้งตรงไหนนะครับผม ประตูทางเข้านะครับ อืม ห้องครัวหลังใหม่นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวทำให้ สวยและดีที่สุดนะครับแถวนี้เป็นหลังแรกแหละทำเป็นตัวอย่างเลย ทำให้คนอื่นจะจะได้ด้วยนะ เอฟ ซี นะ แต่ทีนี้ยังไม่มีใครทำห้องครัวใหญ่ขนาดนี้นะครับผม มีแต่ว่าไม่ได้เทพื้นไม่ได้ เดี๋ยวทำให้มันครบครบเซตเลย ห้องครัวหลังนี้นะครับ พอดีคุณหลานมอบงบงบไปแล้วมอบงบเพิ่มแล้วนะครับผม ให้จัดให้สวยๆไปเลย คุณหลานบอกคุณนางพยาบาลบอกแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวจัดให้เต็มที่เลยครับผมโอเคอัปเดตงานล่าสุดนะครับผมแล้วก็แผน คร่าวๆ เอฟ ซี ว่าจะทำยังไงบ้างนะครับผมรอครับสวัสดีครับ